มาร่วมยกระดับดิจิทัลไลฟ์สไตล์ให้ปลอดภัยมากขึ้นด้วย Multi-Factor Authentication Multi-Factor Authentication หรือ MFA คือระบบยืนยันตัวตนหลายปัจจัยหรือหลายชั้น เพื่อเสริมความปลอดภัยให้มากขึ้น และง่ายต่อการใช้งานในการนำอุปกรณ์เข้าใช้งานเครือข่ายภายในองค์กร ทั้งแบบเชื่อมต่อด้วยสาย และเชื่อมต่อแบบไร้สาย การไฟฟ้านครหลวงมุ่งเน้นด้านการรักษาความมั่นคง ปลอดภัย ระบบสารสนเทศให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และสามารถให้บริการได้อย่างต่อเนื่อง จึงได้นำระบบพิสูจน์ตัวตนหลายปัจจัย หรือ Multi-Factor Authentication MFA มาประยุกต์ใช้ในองค์กร เพื่อลดความเสี่ยงต่อการละเมิดการเข้าถึงข้อมูลที่สำคัญ ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จักกับการ Authentication หรือการยืนยันตัวตนกันก่อนนะครับ ปัจจัยของการยืนยันตัวตนแบ่งออกเป็น 3 ประเภท 1. Something you know สิ่งที่เรารู้ ข้อมูลที่เราทราบ เช่น username password หรือ PIN code 2. Something you have สิ่งที่ผู้ใช้บริการเท่านั้นครอบครอง เช่น ซิมการ์ดโทรศัพท์ อุปกรณ์บรรจุกุญแจเข้ารหัส Cryptographic Device อุปกรณ์เฉพาะที่ใช้ในการสร้าง One Time Password หรือการใช้รหัสผ่านครั้งเดียว 3. Something you are สิ่งที่เราเป็น คือ ข้อมูลชีวมิติ Biometric Data ของผู้ใช้บริการ เช่น ใบหน้า ลายนิ้วมือ Multi-Factor Authentication สามารถใช้งานกับระบบใดได้บ้าง ระบบงาน VDI Secure Work from Home ระบบที่สามารถให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าใช้งานระบบ Remote หรือการเข้าใช้งานจากที่ใดก็ได้ อย่างปลอดภัย Microsoft O365 การใช้งาน Microsoft Office เช่น Microsoft Excel Word PowerPoint Outlook OneNote เป็นต้น ทำไมระบบยืนยันตัวตนหลายปัจจัยจึงสำคัญ จากสถิติพบว่า 90% ของรหัสผ่านถูกเจาะระบบเข้าได้ภายในเวลาไม่เกิน 6 ชั่วโมง 57% ของคนทั่วไปถูกโจมตีในรูปแบบของฟิชชิงและยังไม่มีการเปลี่ยนรหัสผ่าน 66% ของผู้ใช้งานมีพฤติกรรมใช้รหัสผ่านแบบเดียวกันในทุกระบบ มีพนักงานเพียง 52% จากทั้งองค์กรที่ใช้งาน Multi-Factor Authentication ทุกคนจึงจำเป็นต้องใช้งาน Multi-Factor Authentication เพื่อความปลอดภัยที่มากกว่าด้วยการยืนยันตัวตนหลายปัจจัย หรือหลายชั้น ลดความเสี่ยงจากการถูกขโมยรหัสผ่าน ป้องกันการถูกโจมตีในรูปแบบฟิชชิงหรือการส่งอีเมลมาหลอกลวง ให้คลิกลิงก์เพื่อกรอก Username และ Password พร้อมยกระดับความปลอดภัยไปด้วยกันแล้วใช่ไหม ติดตาม EP 2 การลงทะเบียนหรือ Enrollment เพื่อติดตั้งแอปพลิเคชัน Mobile Pass Plus สำหรับการใช้งาน Multi-Factor Authentication ได้เลยนะครับ